นานแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะให้แบบว่าทำสัก3 act ให้แฟนๆได้แบบว่าแคปรูปแคปอะไรอย่างงี้ให้แบบว่าชื่นใจกันสักหน่อยดีกว่า
อ่าแคปรูปแคปใจกันไปว่าใดๆไปเรื่อย
แคปรูปแคปใจ เออมา ท่าแรกเลยค่ะ หนึ่ง สอง
เอ้าไม่ได้มีท่าให้เหรอ
สาม ไม่มี
อ๋อให้ทำกันเองเหรอ
ใช่อ่ะนี่เมื่อกี้คือเมื่อกี้คือตั้งใจปะ
อ่ะได้
ไม่ได้ตั้งใจอันนี้รู้สึกว่าแบบ
เอาหรอนี่คือท่าแรกไปแล้วหรอ อ่ะมาท่าที่สอง
เอาได้ดิ
ท่าที่สองท่าคู่อ่ะเน้นท่าคู่เน้นท่าคู่
ห้าคู่อ่ะ ยังไงดี
อ่ะพี่เชบอกว่าขอ4ช็อตได้เลยค่ะพี่เชมา
เชโลงัง
นี่นะ ยังไงอ่ะ
ยังไงดีเออ
request มาดิ
เออแบบ request ท่ามาดีกว่าคิด
ช่วงนี้นะครับมีอะไร คุยกันได้นะครับเรื่อง การลงทุนอะไรเงี้ย
โหอ่ะ
นักลงทุนชื่อดัง เออเขาบอกไทยแลนด์ให้ใบหวยดีกว่าสักหน่อย
เออ แต่สมมติถ้ากับพี่วอลพูดตรงๆอาจจะไม่ถูกเว้ย
มันต้องแบบออกมาเองฮะ
อืม
มันต้องให้สังเกตเองหลายๆอย่างอ่ะ
น่ากอดคอกัน
อ่ะกอดคอกัน
ได้
แบบทีมฟุตบอล
หนึ่งสองสามเออฟิว มาอีกสักท่าสุดท้าย
อีกสักทางสุดท้าย
หอมแก้ม
โอเค อ่ะ
ไม่น่าไปหลงหลวมตัวไปอ่านเลย
เปลี่ยน ท่าจ้องตาแล้วกันมาจ้องตาละกัน จ้องตาละกัน
อืม มุมกล้องมามุมกล้อง
เอามุมกล้องไม่ได้ใช้มุมกล้องหรอก
เอาบุกก็ได้บุกก็ได้บุกก็ได้
ใช้มุมกล้องหรอก
แล้วมึงคิดถึงอะไรอ่ะ
มาพอแล้ว วันนี้ก็ขอขอบคุณหยิ่นวอร์นะคะที่แบบว่ามาไลฟ์ใน Rookie Thailand ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน
อ่ะทดเวลาสักนิดนึง
ทดเวลาสักนิดนึงก็ได้
เพราะว่า เรามาแบบเลท
เดี๋ยวไป2 นาที อุ้ยมีคนบอกว่าขออีกท่าหนึ่งท่าซบไหล่
อือฮึ อ่ะมามามา
ใครจะซบเออ
ได้ดิได้ดิ
เลิศ เลิศมาก